Greetz Awards สาขา Male Greetz Aloud เสียงเสียดฟ้าสถานโลกันฝ่ายชาย ผู้เข้าชิงได้แก่โฮมเดอะสตาร์8กันนภัทร ต้นธนษิต และ25 พีทพล
มาแล้ว
เอาละฮะมาลุ้นดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยพลังเสียงสูสีกันทั้งนั้นเลย
ที่สุด
ครับผม
มา
เชียร์ใครครับ โอ้โห ดูซิ
ดูป้ายค่ะ
ดูซิ
โอ้โห โอเค
จะให้ต้นได้จริงๆเหรอฮะ ธนสิทธิ์นี่ใช่ต้นป่ะครับ ผู้ชนะได้แก่ต้นธนสิทธิ์
ครับก็โหตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ ดีใจมากๆเลยครับยังไงก็ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณ Virgin Hits นะครับที่เสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลแล้วก็ขอบคุณที่คอยสนับสนุนผลงานมาตลอดขอบคุณ True Panacea ที่คอยดูแลมาอย่างดีแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่โหวตให้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผมโอ้โห ดูป้ายฟงป้ายไฟฮะ
เต็ม